HAVAL H6 ในราคาเริ่มต้น 1,149,000 บาท เครื่องยนต์ไฮบริด 243 แรงม้า มาพร้อมกับแรงบิด 530 นิวตันเมตร เครื่องแรงสุดๆ ระบบความปลอดภัยเพียบ วัสดุพรีเมียมหรูหราสุดๆ จอใหญ่สะใจ 12 นิ้ว พร้อมกล้อง 360 องศา ชัดสุดๆ 4 ล้านพิกเซล ล้อใหญ่เวอร์ ขับสนุกสุดมัน ซันรูฟเต็มบาน สั่งการด้วยเสียง สวัสดีฮาวาว เปิดซันรูฟ ถอยจอดเองได้ ปลอดภัย หายห่วง พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษ รุ่นโปรรับดอกเบี้ยสุดพิเศษ 0.99% ฟรีประกันภัยชั้น 1 เช็คระยะฟรี 5 ปี ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยสักบาทเดียว รับประกันตัวรถยาวๆไปเลยค่ะ 5 ปี บริการส่งมอบรถถึงหน้าบ้านเลยค่ะ แวะมาชมรถและทดลองขับกันได้ที่ GWM CHOOKIAT HATYAI แล้วเจอกันนะคะ